NexTorch K40 นะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายที่ร้าน 109 Camp นะครับ เป็นผู้สนับสนุนให้มีรีวิว ขอบคุณมาก ๆ เลย NexTorch ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบมากนะ แล้วก็ในไทยเองก็มีร้านตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับ อย่างเช่นร้าน Tactical Thai แล้วก็ใน Shopee หลาย ๆ ร้าน แต่ตัวนี้จากร้าน 109 Camp นะครับ ราคาแล้วก็ลิงก์รายละเอียดสเปคต่าง ๆ นะครับ อยากซื้อกันถ้าจะกดซื้อก็ไปซื้อกันที่ลิงก์เองได้เลย ผมรีวิวเป็นข้อมูลให้นะครับ อันนี้นะครับ จริงอยู่ว่าร้านสนับสนุนให้มีรีวิวนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์หรือว่าอะไรนะ รีวิวให้สนุกสนุกเฉยๆนะครับ แล้วก็ลิงก์ก็ไปซื้อกับร้านเองได้เลยนะครับผม K40 นะครับ ตัวนี้เป็นแสงสว่างสุดอยู่ที่ 700 ลูเมนส์เลยนะ สว่างมากนะครับ เป็น Multi Light Source Keychain Light ก็คือเป็นไฟฉายห้อยกุญแจที่มีแสงสว่างหลายแบบนะครับ สามารถจะห้อยกุญแจแล้วก็มีขนาดที่เล็กพกพาสะดวก แล้วก็มีความสว่างที่เพียงพอการใช้งาน ชาร์จด้วย USB Type C นะครับในตัวเลย แล้วก็มีแบตเตอรี่ built-in ภายใน แสงที่มีให้ใช้งานคือแสงขาว UV แสงแดงน้ำเงินนะครับ มีมาเยอะเลย ไม่มีแสงเขียวนะครับผม ตามนี้เลย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ โหมด STROBE อยู่ที่ 700 ลูเมนน้ำหนัก 17 กรัม ทำด้วยอลูมิเนียมอลลอยกับ PC คือโพลีคาร์บอเนตนะครับ ผิวเป็น hard anodize แล้วขนาดมิติแสงไกลสุดอยู่ที่ 78 เมตรนะ ก็ถือว่าค่อนข้างไกลเลย แบตเตอรี่ built-in ความจุ 180 มิลลิแอมป์อโอเค เราลองมาแกะข้างในดูนะครับผม กล่องอาจจะเสียหายหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ถ้าแกะไม่ระวังนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องพร้อมกับถาดนะครับ กันกระแทกแบบนี้ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อื่นมาให้อย่างเช่น USB A ไป C นะครับ Carabiner แบบขอเกี่ยวกับห้อยกุญแจนะครับ คู่มือการใช้งานแล้วก็ตัวอุปกรณ์พร้อมกับแบตเตอรี่ฝังมาข้างในนะครับ บางคนจะกังวลว่าเอ้ยตัวนี้มันยังไงว่ามันแบบใช้งานแล้วต้องเปลี่ยนแบตไหมพี่อะไรเงี้ย ก็เลยบอกตรงนี้เลยนะครับว่าตัวนี้เป็น built-in แบตเตอรี่นะครับ แบตฝังในเนาะก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องถอดเข้าออกแบต แล้วก็อายุการใช้งานก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ2-3 ปีนะครับ แบตจะเริ่มเสื่อม เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ เขาบอกว่าน้ำหนัก 10 กว่ากรัมเองไม่หนักเลยนะครับ 17 กรัมเท่านั้นนะ ก็ถือว่าเบามากนะครับ พกพาแบบติดกุญแจรถกุญแจบ้านอพาร์ตเมนต์เนี่ยผมว่าโอเคนะครับ โครงสร้างหลักเนี่ยบริเวณ bezel หรือว่ากระบอกด้านหน้าตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมอลลอย anodize ซึ่งมันก็เลยทำให้มันมีความทนทานนะครับ เวลาตกกระแทก เวลาใช้งานไปฟาดไปกระแทกโดนนะครับ มีน้ำหนักส่วนปลายพร้อมกับ LED นะครับ อยู่ตรงกลาง 1 ดวง เป็น LED ที่อยู่ภายใต้TIR lens นะครับ Total Internal Reflective Lens ก็คือเป็นเลนส์รวมและกระจายแสง ให้ค่าแสงสว่างสูงสุด white light อยู่ที่ 700 ลูเมนส์ถือว่าสว่างมากเลยนะครับ หัวก็จะมีบอกว่าเป็น K40 ส่วน body นะครับทั้งหมดเลยก็จะเป็นโพลีคาร์บอเนตหรือเรียกย่อๆสั้นๆว่า PC นะครับโพลีคาร์บอเนต มีความยาวอยู่ที่ประมาณ น่าจะ 2 นิ้วกว่านะครับ 2 นิ้ว 2.8 นะครับไม่ถึง 3 นิ้วเลย ตัวของโพลีคาร์บอเนตจะมีความใสนะครับทำให้เห็นกลไกข้างในหมดเลย จะเป็นแผงวงจร LED แบบarray แสงกระจายนะครับ ตามนี้เลย บอร์ดจะเป็นบอร์ด Nextorch เองด้วยนะ ก็ดูสวยดีนะครับ มีลายอะไรข้างในกราฟิก คลิปเป็นคลิปโลหะนะครับ ติดมาที่ตรงคอ bezel แล้วก็สามารถจะเหน็บไฟฉายตรงนี้ได้ด้วยนะ ในกรณีที่ใช้งานเป็น hand free ก็คือบางทีแบบอยากจะเหน็บไฟฉายตัวนี้ไว้ที่หมวกนะครับ เราก็สามารถจะเหน็บไอ้ตัวนี้ไว้ที่ปีกหมวกได้แล้วก็ใช้เป็น hand free ทั้งด้านบนปีกหมวกหรือว่าด้านล่างปีกหมวกก็ดีนะครับ แล้วก็ห่วงตรงท้ายตรงนี้ก็เป็นโพลีคาร์บอเนตเป็นชิ้นเดียวกันมาเลยหล่อมาเลยนะครับ ซึ่งทำให้ ห้อยคอด้วยการใช้เชือกนะครับ หรือว่าสร้อยไข่ปลาพาราคอร์ดนะครับ จะห้อยกุญแจบ้านกุญแจรถ ในแพ็กเกจเขาก็จะให้ตัวห่วงนี้มาด้วยนะครับ ก็จะห้อยลักษณะนี้ เกี่ยวกับกุญแจบ้านสะดวกนะครับ ส่วนปุ่ม Control นะมีอยู่ปุ่มเดียวคือตรงนี้นะครับตำแหน่งเดียวแต่ว่าจะมีงานสั่งงานอยู่ 2 ฝั่งด้วยกันคือด้านบนที่เป็นจุดๆข้างล่างนะครับ แล้วก็เป็นขีดทรงแคปซูลซึ่ง การใช้งานเวลาชาร์จนะครับ ก็จะมีช่อง USB type C ตรงท้าย ปิดไว้ด้วยจุกยางเราก็ต้องงัดออกมาแล้วก็เสียบชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราลอง เอาสายชาร์จมาเสียบชาร์จดูอยากรู้เหมือนกันว่า เวลาชาร์จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม เสียบชึกเข้าไป ก็จะมีไฟสีแดงขึ้นตรงปุ่มนะครับ ซึ่งมันก็จะทำการชาร์จอยู่นะ แต่พอเต็มแล้วมันอาจจะ แดงดับไป อาจจะเขียวหรือไม่ก็เป็นสีฟ้าอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนการใช้งานก็เพียงแต่คลิกสวิตช์นะครับ สวิตช์ใดสวิตช์หนึ่งก็ตาม มันก็จะทำการเปลี่ยนความสว่าง หรือว่าจะเปลี่ยนโหมดที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู user interface กันนะครับ แต่เราไปดูแสงกันก่อนไหมหรือว่ายังไงดีนะครับ หรือว่าจะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะโอเค เราลองมาดูกันนะครับ ตัวสวิตช์จะมีอยู่จุดเดียวตำแหน่งเดียว แต่ว่าจะมี 2 สวิตช์ด้วยกันนะครับ ซึ่งสวิตช์ด้านบนที่เป็นขีดๆนะครับ จะเป็นสวิตช์เปิดไฟหลักด้านหน้าตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าผมคลิกตรงนี้นะครับลงไปทีนึง ไฟก็จะติดขึ้นมาความสว่างเขาจะอยู่ 700 ลูเมนส์นะครับ ถ้าลองดับไฟดูนะครับ นี่คือ 700 ลูเมนส์สว่างเวอร์วังมากนะตัวแค่นี้นะครับ ดูดิ แสงจะเป็นแสงที่มีhotspot โตนะครับ spill ที่หนา อมเหลืองๆหน่อยนะครับ แสงติดเหลืองๆนิดนึง กดปุ่มเดิมเลย ก็จะดับนะครับ แต่ถ้าเรารีบกดเร็วๆ เราจะเห็นว่าไฟจะมี 3 ระดับคือแรง กลาง แล้วก็เบานะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดเปิดแล้วเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วเราไม่รีบกดเปลี่ยนโหมดเนี่ย กดอีกทีนึงมันจะกลายเป็นดับหรือว่าปิดไฟทันที ซึ่งอันนี้จะไม่มี memory นะครับ มันจะเรียกว่า max reset คือเปิดมาทุกครั้งแรงสุดทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็มาเป็น medium แล้วก็ low ถ้ารีบคลิกนะ แต่ถ้าไม่รีบคลิกเนี่ย จะอยู่โหมดอะไรก็ตามนะครับ กดสักพักหนึ่งมันก็จะดับนะครับ จะเป็นลดระดับลงแล้วก็ดับ high mid low แล้วก็ดับนะครับ ลองเปิดไปที่ high สักพักหนึ่งแล้วกัน หัวร้อนประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ร้อนเร็วมาก แต่ว่าร้อนก็จะรู้สึกได้อุ่นๆประมาณหนึ่ง เปิดไปประมาณสัก 30 วินาที นะครับ ถ้าเปิดไว้แล้วเกิน 5 วิแล้วไม่ทำอะไร กดปุ่มเดิมมันจะดับนะครับ แต่ถ้าเกิดกดวนมันก็จะเป็น high mid low วนไป ส่วนปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับ โหมด strobe นะครับ ก็จะเข้าโหมด strobe ซึ่งก็จะเป็น 700 ลูเมนส์เหมือนกัน แต่เป็นการ strobe ที่เวียนหัวใช้ได้เลยนะครับ ที่ปุ่มเนี้ย one click one click strobe เลย จะกดได้ทั้งแต่ตอนที่ไฟเปิดอยู่ก็ตามนะครับ หรือว่าจะเป็นไฟปิดอยู่ก็ตามนะครับ สามารถจะกดเข้า strobe ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เนี่ยเปิดไฟอยู่ กดปุ่มนี้ strobe เลยนะครับ กดอีกทีก็หยุดแค่นั้นเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นการกดเข้าตั้งแต่ต้นเลยก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนการใช้โหมดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ว่าเป็นยังไงนะครับผม ลองดูนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าสลับโหมดยังไง ปุ่มนะครับจะทำการกดปุ่มนี้แช่ไว้นะครับ สักครู่หนึ่งมันก็จะขึ้นเป็น UV นะครับ ซึ่งแสง UV ก็จะมีให้ใช้งานเป็นแสง UV ตรงกลางแบบนี้นะครับ ใช้ตรวจสอบธนบัตร ผมไม่มีธนบัตรอยู่ตรงนี้ด้วยนะ แต่ถ้ามันเป็นพวกน้ำยาอะไรที่มันไวแสง UV นะครับ มันก็จะเรืองแสงขึ้นมา เดี๋ยวลองดับไฟดูนะครับ ผมดับไฟดวงหน้าก่อนแล้วกันเนาะ แสง UV เมื่อโดน สารเคมีบางอย่าง มันก็จะ เรืองแสงขึ้นมานี้รีโมทโดนสีเรืองแสงอยู่นะครับ นี่ก็จะเรืองแสงแบบนี้นะครับ จะเรืองแสงหรือสะท้อนแสงก็แล้วแต่บริบท นะครับ กดปุ่มเดิมที่เป็นปุ่มทรงแคปซูลรีด้านล่าง1ที ก็จะเป็น red light นะครับ แสงแดงกระจายกว้าง เป็น red ธรรมดานี้นะครับ นิ่งๆเลยนะครับ กว้างๆ ใช้งานระยะใกล้ได้ อ่านแผนที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกทีจะเป็น red blink สลับกับน้ำเงินนะครับ เป็นแดงแดงน้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็เป็นแดงน้ำเงินพร้อมกัน แดงน้ำเงิน แล้วก็แดงน้ำเงินผสมนะครับ แดงน้ำเงิน แดงน้ำเงินผสม ก็คือแดงน้ำเงินแล้วก็ม่วง เป็นสัญญาณแบบห้อยคอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปวิ่งจ็อกกิ้งก็สามารถที่จะมองเห็นเจ้าแสงตัวนี้ได้นะครับ กดปุ่มด้านล่างอีกทีหนึ่งก็จะเป็น UV เหมือนเดิม อันนี้เป็น red light เหมือนเดิมนะครับ ก็ เป็นไฟฉายที่สารพัดประโยชน์ วิธีเข้าโหมดก็คือกดปุ่มด้านล่างนี้ค้างไว้นะครับ สักครู่หนึ่ง มันก็จะติดขึ้นมานะครับ ลองดูอีกทีนะ ด้านบนเปิดไฟหลักมี 3 ระดับแรงกลาง แล้วเบา ต้องรีบกดนะ ถ้าไม่รีบกดมันจะกลายเป็นปิดไฟนะครับ Low นะครับ ตรงนี้กดทีนึงเป็นการเข้า strobe นะครับ ส่วนการจะเข้าโหมดตรงนี้นะครับ ก็กดสวิตช์ค้างนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะเข้าโหมด UV ก่อนแล้วมาเป็น red แล้วก็เป็น red blink สลับ blue กับ purple นะครับ วนไป นี่นะครับ อีกทีหนึ่งเวลาเข้าโหมดนี้เข้ายังไง กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ สักครู่หนึ่ง UV ก็จะติดขึ้นมา แค่นี้นะครับ แล้วก็สามารถจะเปิดไอ้ด้านหน้าด้วยนะครับ เปิดด้านหน้าใช้ไปได้ด้วยนะ ข้างก็ได้หน้าก็ได้ไปพร้อมๆกันเลยนะ เหมือนมีไฟฉายแยกตัวเลยนะครับ ซึ่งโอ้แพรวๆใช้ได้เลยนะเจ้าตัวนี้นะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แพรวๆน่าสนใจนะเนี่ย นี่คือ K40 จาก NexTorch นะครับ ขอบคุณร้านที่สนับสนุนให้มีเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมรีวิวกัน เราเจอกันใหม่episode หน้านะครับ แสงดีนะตัวนี้ตัวเล็กนิดเดียวเจียวจ้าวเลยนะครับ บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.